เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับเพีย กับ เอางาไม้เลี้ยวเบีย ครบเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาอยู่กับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหติดใจมากๆในรอบที่แล้ว กับเกม Cocktail Nights นะครับเพื่อนๆหรือว่าสาวค็อกเทลของค่าย PGSLOT กันนั่นเองโอ้โหรอบที่แล้วอย่างโหดเลยนะครับเพื่อนๆตกคูณหนักมากๆนะวันนี้ก็เลยติดใจมาซ้ำต่อนะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time หน่อย กลุ่ม Lucky Time คืออะไรก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับเพื่อนๆแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ แต่หลักๆเนี่ยจะมีสมาชิกเนี่ยแจ้งเกมแตกวันละ6รอบนะครับเพื่อนๆแจ้งตั้งแต่เที่ยงเที่ยงจนถึง3ทุ่มเลย แล้วก็คนอยู่เยอะมากนะครับ ประมาณ 1,400 กว่าคนนะครับเพื่อนๆ เหมือนว่าใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันนะ เป็นข้อดีมากๆเลย เราจะได้ตามไปเล่นด้วยอ่ะแต่มันก็ไม่ 100% นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาเลย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มาวันนี้มาทุนน้อยรอบที่แล้วนะครับ 650จะเล่นยังไง ลองดูดิ ติดใจมากๆนะครับรอบที่แล้วตัวคูณแม่งยังโหดเลยในเกม คูณบรรลัยเลยนะครับ ขอปันก่อนนะเดี๋ยวค่อยกดซื้อ รอบที่แล้วเล่นทุนสูงพันเกือบ 2,000 นะรอบที่แล้ว นี่มาทุน 650ฮึบ อุ้ยเบ็ด5จะออกไหมเนี่ย เฮ้ย ไปเบ็ด10ดีกว่ามั้ง ความคิดกูนะเบ็ด5แม่งไม่ค่อยออกเลยตอนนี้ดูดิ โอ้ยไม่ออกเลย เหลือ500กว่าแล้วเบ็ด10ดูอ้าวขยับทีเดียวมาต่อเคอู้แก้วเรา Y2 โอ้โหเนี่ยเปลี่ยนเบ็ดสำคัญจุดนี้นะครับเพื่อนๆเอายังไม่หยุดลุ้นฟรีแล้วตอนนี้ คุยไปคุยมาแม่งลุ้นฟรีเกมแล้วเอ้ามาด้วยโอ้โห perfect เลยกูแม่งไม่ต้องซื้อเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ยเข้าฟรี bet 10ก็ประมาณ750นะY 2แถว K มาครึ่งกระดาน เยี่ยมเลยไม่ต้องกดซื้อเลย เสน่ห์ของเกมนี้นะครับเพื่อนๆนี่มาเดี๋ยวค่อยว่ากัน Y มาอีกครึ่งกระดานโอ้โห Y ออกบ่อยมากๆนี่ออกแล้ว322ของฟรีนะครับเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสมัน เสน่ห์เกมนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหตัว Y ออกโอกาสออกบ่อยมากๆเลย แล้วก็ตัวคูณด้วยมันรวมให้กัน Y 1 อย่านิ่งดิเพื่อนอย่านิ่ง10นี่เห็นไหมวายโผล่อีกแล้ว2ตัวโอ้โหตัวเชื่อมหาย นี่แก้วอะไรวะ สวยขึ้นกระดานอีกแล้ววายโผล่อีก2แถวตรงกลางโอ้โหตัวเชื่อมไปไหนวะ หมุนสุดท้าย ไม่เป็นไรของฟรีปั่นของฟรีเอา562แต่ถ้ากดซื้อแม่งก็ขาดทุนอีก <laughs> พอซื้อมัน750นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลุยต่อได้ลุยต่อ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เบ็ด10แม่งไม่ค่อยออกแล้วตอนนี้ กดเลยแล้วกัน750นะครับเพื่อน ชี้วายโผล่อีกแล้ว2แถว ตัวไกลตัว J ตัว J ขาด เอากำไรมาซื้อนะครับเพื่อนๆอ่ะวายโผล่ไหมวายไม่โผล่ดีมากๆเกมนี้ มา7หมุน รอบนี้ต้องจ่ายนะเฮ้ยรอบนี้กดซื้อนะ แก้วเหล้ามายังไงโอ้โห ขาดบูฮาวายเมื่อกี้ มาอีกวาย2แถว นี่โผล่ง่ายสัสๆเลย335ดอกนี้แก้วเหล้ายังไงโอ้โหดอกนี้1,260โอ้โห เต็มกระดานเลยพวกมึง โอ้ยซุปเปอร์ออก 1,600 กับ2 บาทเกือบได้ฟรีนะ โอ้โหกูบอกแล้ว วายออกโคตรง่ายตัวคูณรวมให้ด้วย ผมมาเลยอีก2มา บูฮาวายโอ้โหขาดแถวแรก2 เค ยังไงต่อโอ้โหอย่างนี้ดีมุนสุดท้าย ไม่จ่ายซะงั้น ไม่เป็นไรได้กำไรอยู่กำไร 1,000 เลยนะซื้อไป750โอ้ยพูดถึงกระชิ่งได้เลยเนี่ย ทุนเรามา600เอง เดี๋ยวลุยต่ออีกนิดกันเหมือนเกมเครื่องกำลังร้อนนะ scatter 2ตัวแล้วกดดีกว่า รู้สึก30มัน2,200นะต้องซื้อ20 20นี่1,500อ่ะกด1,500เทหมดหน้าตักเลยนะครับเพื่อนๆเหลือ500มันซื้อไม่พอไงเพราะเรามีแค่2,100ไม่งั้นกูก็กดอยู่แล้วถ้าเกิน2,200นี่ Y3 รอบนี้ซื้อแพงมาเปิดได้สวย โอ้ยขาดตัว K J โอ้โหดู Y โผล่ดิ โอ้ย โผล่แม่งสะใจมาก โอ้โหก้อนโตอีกแล้ว ซุปเปอร์ไหมซุปเปอร์1,416โอ้โห ที่เหลือกำไรกูแล้วนะครับเพื่อนๆเหลืออีก8หมุน นี่เอาลุ้นฟรีแล้ว มาไหม ดอกแรก ไม่พอดอกสุดท้าย โอ้โหเลยไปแล้วนะตา ไม่มา คิว นี่10มายังเบาอยู่ตัวอักษร ต้องออกพวกแก้วเหล้านะครับเพื่อนถึงจะหนักเกมนี้3หมุน เอ้ย นิ่งเลยอ๋อนี่ขวดเหล้ามาอยู่นี่ ยังไงวายหนึ่งโอ้โหเคสวย480ขาดตัวคิวแถวแรก โอ้ย546โอ้โหแม่งเป็นฟรีเกมที่แม่งโคตรมันนะครับเพื่อนเกมนี้ไม่เบื่อเลย มาแก้วเหล้ามาอีกแล้ว G 10หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายแม่งเป็นอะไรวะแม่งไม่ค่อยจ่ายเลยหมุนสุดท้ายเนี่ย จบที่ 2,369 นะครับเพื่อนโอ้โหกดสูงอยู่นะกดไป 1,500 เลย โอ้ยแต่ก็ยังดีนะวันนี้ ไม่ได้มาตามในกลุ่มลัคกี้นะครับเพื่อนๆอ้าวนี่ติดใจมาซ้ำต่อในรอบที่แล้วนะ วันนี้ข้อดีมากๆเลยก็คือปั่นเข้าฟรีเองนะครับโดยไม่ต้องกดซื้อ เข้าฟรี bet 10ก็ประมาณ750ถ้ากดซื้อ ทุน600ตอนนี้ 3,000 ตีมกลมกำไรว่า 2,500 นะครับวันนี้เล่นนอกรอบด้วยไม่ได้มาตามเวลาที่เขาแจ้งนะครับเพื่อนๆวันนี้สปิน3รอบเลยครับเพื่อนไม่อยากให้มันเยอะกว่านี้แล้วเกมตารางกว้างๆเนี่ยเดี๋ยวแม่งจะขาดทุนเอา วันนี้ก็ได้กำไรกันนะครับไม่มากไม่มายนะครับทุนเราน้อยนะครับเพื่อน650เอง ก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ